ข่าวทุกคน วันนี้หลายคนให้ความสนใจนะครับสำหรับประเด็นของน้องเดียณัชชาสาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมครับ สรุปแล้วจะอยู่หรือไปเข้ามากราบลาบอสโจจริงหรือเปล่า และน้องมีทิศทางที่จะไปอยู่วงไหน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ หลายคนทักมาถามอิมเยอะมากๆว่าแอบตกใจนะครับทุกคนคือต้องบอกแบบนี้ว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มีคนออกนะครับทุกคนไม่น่าตกใจเท่ากับวงหมอลำที่อยู่มาในหลายปีแล้ว ทุกคนทราบไหมครับว่าตอนนี้บางวงเนี่ยออกเป็นสิบคนนะครับ เพราะฉะนั้นสาวน้อยลำเพลินโชว์คือไม่น่าตกใจ ไม่น่าตกใจเพราะเป็นหมอลำปีแรกครับทุกคนสำหรับการเข้าเข้าออกออกเนาะเป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับ แต่ถ้าคือบางคนติดตามแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารของวงอื่นต้องบอกว่าคณะอื่นเนี่ยเป็นสิบเลยนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นบอสโจโยมนินเนี่ยเขาออกมาพูดแล้วครับว่าน้องเดียเนี่ยได้มีการเข้ามาลาจริงๆครับทุกคนเนาะที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับมีการเข้ามาลานะครับซึ่งบอสโจเนี่ยก็โดนโดนชาวเน็ตและจี้ถามว่าสรุปเรื่องจริงหรือเปล่าประเด็นของน้องเดียณัชชาเนี่ยมีการมากราบลาบอสโจจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังสักนิดหนึ่งก็ได้ครับทุกคนในช่วงที่บอสโจพูดเนาะจะได้เคลียร์ตรงกันนะครับว่าบอสโจเนี่ยเขาออกมาพูดแล้วจริงๆนะครับอ่ะ
เรื่องจริงไหมที่น้องเดียมาลาออกเอามาขึ้นนี่เด้ครับลาออกกันแล้วแต่เพิ่นละเพราะว่าเอาใจวัดใจรถใจ
นะครับทุกคนนี่คือคำพูดของบอสโจที่ มีคนนะแคปลงมาทางไลฟ์สดใช่ไหมครับแล้วก็ส่งมากันเยอะมากๆเนี่ยตอนนี้ก็มีการไปแชร์กันต่อๆกันนะครับทุกคนซึ่งเป็นคำพูดที่อิมมองว่าบอสโจเขาออกมาพูดแบบนี้ก็คือในมุมของคนบริหารที่ใจวัดใจอ่ะปีแรกไม่มีสัญญาเห็นไหมทุกคนก็คือผู้บริหารเขาฉลาดนะทุกคนเขาเป็นคนที่ดูคนว่าเอ๊ะศิลปินคนนี้จะอยู่ต่อหรือว่าจะไม่อยู่ต่อจะสู้ต่อกับวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเปล่าเป็นปีที่คัดคนดีกว่าต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้ว่าคนที่ออกไปเนี่ยไม่ดีนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคนที่ออกไปนะครับทุกคนนะบางคนก็มีเหตุผลส่วนตัวนะครับบางคนก็ไปรักษาสุขภาพบ้างบางคนก็ไปเปิดวงเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนคือเป็นบริบทของใครของมันนะครับในส่วนของน้องเดียณัชชาเนี่ยอันนี้มิ่มข่าวกระแสยังไม่ทราบว่าน้องจะไปอยู่ที่ไหนยังไม่ฟันธงว่าจะไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าเหมือนกับมีข่าวแว่วๆเนาะวงในวงนอกอะไรต่างๆที่เหมือนกับซุบซิบกันมาอันนี้เป็นข่าวซุบซิบแต่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเหมือนว่าจะไปขึ้นอีสานนครศิลป์หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าววงในแต่ไม่ได้ฟันธงนะเพราะฉะนั้นก็มิมองว่าขึ้นอยู่กับบริบทของน้องแล้วก็การตัดสินใจของน้องและเชื่อเหลือเกินว่าเดียณัชชาน้องไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวแน่นอนนะครับน่าจะมีคนรอบข้างที่ช่วยตัดสินใจอะไรต่างๆแล้วก็มองทิศทางในการเติบโตของน้องมากกว่านั่นเองครับทุกคนในส่วนของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีเป็นหมอลำปีแรกที่มีมาตรฐานสูงมากๆนะทุกคนต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่คนออกแล้วไม่มีคนอยากจะเข้ามาทำงานนะเห็นบอกว่าเขาเตรียมที่จะเปิดตัวนางเอกใหม่ด้วยแล้วก็ ดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นรอติดตามกันครับสำหรับวงหนึ่งกับวงสองบอสโจกับเฮียหน่อยเขาพูดแล้วว่าไม่ปล่อยให้วงพังไม่ปล่อยให้วงห้างแน่นอนครับทุกคนในมุมของผู้บริหารปีนี้นี่มองว่าเป็นปีที่ดูคนนะครับดูคนว่าใครจะสู้ต่ออ่าใครจะลุยต่อ ใครจะพร้อมไปกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ใครที่รักองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคนที่อยู่มีบอกว่าได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยนะครับอายกตัวอย่างเลยไม่ใช่คนอื่นคนไกลน้องป๋อมแปมอธิพรอย่างเงี้ยพระศิวดลอย่างเงี้ยพ่อการใช้ที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาเสริมทัพให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ขยายฐานแฟนคลับเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นและเมื่อคืนนี้นะทุกคนวิ่งได้เจอน้องๆวงสองเยอะมากๆเลยอันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคือถ้าจำผิดขออภัยน้องๆมาขอถ่ายรูปด้วยมีน้องเนเน่น้องฟ้าใส มีน้องแก้ม แล้วก็ น้องหมิวรัชดาพรอย่างนี้หมิวน่ารักมากทุกคนหมิวสวยมากนะหมิวยังอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะหมิวผอมมากบอกว่าหมิวไปทำอะไรมาแบบโอ้โหผอมสวยขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคนเห็นบอกว่าบอสโจโยมนินเนี่ยสั่งให้ลดน้ำหนักด้วยเพื่อที่จะลำเรื่องต่อกรแล้วก็น้องหมิวก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงของสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกหนึ่งคนที่สร้างผลงานได้ดีมากๆในปีที่แล้วและปีนี้น้องก็ยังจะอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับทุกคนสำหรับน้องเดียณัชชาวิมถามว่ามิมเสียดายไหมเชื่อว่าหลายคนเสียดายแหละเพราะว่าน้องก็เพิ่งไปไลฟ์สดกับหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ใช่ไหมครับแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเองโชว์ความสามารถของตัวเองพอมีข่าวแบบนี้ออกมาหลายคนก็แบบอุ๊ยจริงหรออะไรอย่างเงี้ยน้องออกไปจริงๆหรอออกไปจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนซึ่งบอสโจก็ออกมาพูดแล้วเนาะเพื่อตัดปัญหาในการที่แบบ เอฟ ซี แฟนคลับจะได้มาถามถามถามแล้วก็แต่ตอนนี้น้องก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับและเชื่อว่าอีกไม่นานนี้น้องเดียณัชชาก็น่าจะมีการออกมาโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลของตัวเองอย่างแน่นอนครับทุกคนในทิศทางของการเป็นหมอลำของน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิมข่าวกระแสเองก็ค่อนข้างที่จะเคารพเนาะในการตัดสินใจของแต่ละบุคคลครับทุกคนเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็ขอให้น้องเจริญเติบโตในมุมในทิศทางของตัวเองให้ดีที่สุดนะทุกคนสำหรับน้องเดียเนาะในฤดูกาลนี้น้องก็ฝากผลงานเอาไว้ได้ดีมากๆเลยแหละและเชื่อว่าหลายคนแอบเชียร์ให้น้องเป็นนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมครับแต่เมื่อน้องมาขอลาจากบอสโจโยมนินแล้วก็เป็นที่แน่ชัดนะครับทุกคนผู้บริหารเขาก็ต้องก้าวเดินต่อไปแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่อไปเพื่อแฟนคลับเพื่อเจ้าภาพนั่นเองครับทุกคนแต่ตอนนี้เรามีตัวหลักๆเข้ามาแล้วก็คือมาเสริมทัพแล้วก็คือพ่อการชัยวิไลศิลป์นะฮะพี่วัดศิวดลพี่ณัฐสุรศักดิ์น้องมณเพชรบ้านแพงและนางเอกใหม่ๆพ่อพญาแม่พญาใหม่ๆที่จะมาร่วมเสริมทัพในวงก็เห็นบอกว่าตอนนี้มีทั้งแม่พญามีทั้งนางเอกมีทั้งพ่อพญาต่างๆครับที่เตรียม move เข้ามาสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนเพราะฉะนั้นน่าติดตามมากๆฤดูกาลนี้ถือว่าไม่ใช่แค่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างที่อุ้มอิ้มได้พูดเอาไว้ในข้างต้นเนาะที่มีการเหมือนกับประกาศลาออกไปนะครับทุกคนก็วงอื่นเป็นสิบตำแหน่งแดนเซอร์โอ้โหบางคนยกไปขโยงไปก็มีนะทุกคนแล้วก็ ลงเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็เป็นวงระดับตำนานทั้งนั้นนะทุกคนก็คือไม่มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับอ่ะบอสโจออกมาพูดขนาดนี้ก็น่าจะเป็นการมาลาจริงๆแหละนะครับสำหรับน้องเดียณัฐชาสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคนอย่างที่บอกว่าสาวน้อยหนึ่งกับสาวน้อยสองก็อยู่ภายใต้การบริหารของบอสโจโยมานินและทิศทางของบอสโจกับเฮียหน่อยอุ้มเชื่อว่าเขาไม่ปล่อยให้ขี้ริ้วขี้เหร่อยู่แล้วแหละสำหรับวงเขาเนาะเขาก็เลิศอลังการทุกปี แล้วปีนี้มาแรงมากๆ สาวน้อยลำเพลินโชว์คือทุกโพลเลยต้องมีสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมาในเรื่องของกระแสโซเชียลอะไรต่างๆ ก็ถือว่าบอสโจเขายังบารมีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เขาเป็นคนเปรี้ยง แล้วก็ด้วยคุณภาพของแต่ละบุคคลด้วยที่เข้ามาอยู่ก็คือคือแบบนะฝีมือล้วนๆเลยอย่างมิวรัชดาพรอย่างนี้แล้วป๋อมแปมอย่างนี้ แล้วก็อีกหลายๆคนครับที่พร้อมจะสู้ไปกับสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเป็นกำลังใจให้กับน้องเดียณัฐชาด้วยกันแล้วกันนะครับ